สวัสดีครับ ผมแพ็คศาลาพระเครื่องนะครับ ตามสัญญาครับ มีพี่ๆท่านหนึ่ง request มาครับว่าอยากดูตำหนิเก๊แท้คร่าวๆของพระปิดตาปลดหนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ชมตำหนิเก๊แท้คร่าวๆของพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีนิสิงเหนะครับ พระปิดตาปลดหนี้มีการจัดสร้างอยู่สองพิมพ์นะครับ คือหลังยันตรีและหลังยันนะนะครับ จำนวนการจัดสร้างของพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีนิสิงเหนะครับ มีการจัดสร้างเนื้อใบลานเนื้อเดียวเท่านั้นนะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย องค์นะครับ ส่วนเนื้อเกสรจะมีเพียงแค่ น่าจะองค์เดียวนะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นผ่านตามาเป็นการปั๊มลองพิมพ์นะครับ อ่านะครับ แต่อันนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ ที่ถืออยู่นี้คือเนื้อใบลานนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูตำหนิเก๊แท้คร่าวๆของพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีนิสิงเหละกันครับ เหมือนเดิมทุกคลิปครับ ให้ดูที่พิมพ์พระหน้าหลังเป็นหลักก่อนนะครับ ถ้าพิมพ์ถูกค่อยตีกล้องเพื่อชมตำหนิ ต่อไปนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ พิมพ์ที่ถูกต้องนะครับ เราดูอย่างนี้พิมพ์ถูกต้องนะครับ มีโอกาสแท้สูงใช่ไหมครับ นี่ พิมพ์องค์พระก็ประมาณนี้ครับ นิ้วมือตรงนี้นะครับ นิ้วมือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สองนิ้วนี้นะครับ เขาจะ จะประจบติดกันนะครับ นี่ดูครับ เห็นไหมครับ จะเอียงเข้าหากันนะครับ สองนิ้วนี้ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ สองนิ้วนี้นะ นี่ครับ เขาจะเอียงหากันครับ อ่า แล้วใบหูนะครับ องค์พระเนี่ย นะครับ ใบหูสองข้างเนี่ยนะครับ จะแอ่นออกทางนอก ด้านนอกองค์พระแบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ นะครับ แล้วแล้วทีนี้เรามาดูตรงสะดือนะครับ นี่ครับ สะดือกลมลึกเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้คือธรรมชาตินะครับ ร่องแขนลึกๆเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ กำไลข้อเท้าครับ กำไลข้อเท้าคือตรงไหน กำไลข้อเท้าคือตรงนี้ครับ นี่ครับ กำไลข้อเท้าคมเป็นธรรมชาติครับ ไม่เบลอ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะครับ เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วน แม่พิมพ์ที่เป็นของเก๊ก็ผมว่ามันยังเบลอ มันยัง มันยังเบลอไปนะครับ มันยังใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับ นี่ครับ กำไลข้อเท้า ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ตรงนี้คือเกศานะ บางองค์มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ บางองค์เกศาเยอะก็ราคาแพงนะครับ บางองค์ไม่มีเกศาก็แล้วแต่ความสวยนะครับ พระปิตา ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นยันตรีนิสิงเหนะครับ ด้านบนเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ ตรงกลางเป็นยันตรีนิสิงเห ด้านล่างเขียนว่าวัดประดู่ชิมพลีนะครับ อ่า ฟอนต์ตัวหนังสือต้องประมาณนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ จำฟอนต์ตัวหนังสือให้ได้ จำยันให้ได้นะครับ นี่ครับฟอนต์ตัวหนังสือต้องประมาณนี้ ถ้าแปลกจากนี้ก็มีโอกาสเก๊สูงเลยครับแล้วยันนะครับความคมของยันต้องประมาณนี้นะครับห้ามเบลอห้ามตื้นเด็ดขาดนะครับพระหลวงปู่โต๊ะนะครับใช้พระผงส่วนมากทุกๆเกจิแล้วกันนะครับใช้หลักความคมเขาว่านะครับสุดท้ายเราดูที่เนื้อเหมือนกันครับอ่าเรามาดูขอบข้างเหมือนกันก่อนอ่ะเห็นไหมครับเส้นตัวตัดเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ บางองค์เส้นตัวตัดไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะแต่ส่วนมากผมจะเห็นเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับเห็นไหมเส้นนี้ เส้นนี้นะครับประมาณเส้นตรงเนี้ยนี่ครับจะคมมาก นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ระหว่างแขนตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับส่วนด้านข้างก็นะครับบางองค์จะเห็นไม่ชัดนะครับเส้นตัวตัดก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ ด้านล่างครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นะครับหน้าและหลัง สุดท้ายนะครับผมมาให้ดูที่มวลสารนะครับผมว่าตอนนี้เก๊ที่ยังทำไม่ได้คือมวลสารนะครับมวลสารของพระ พระผงนะครับของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย มีมวลสารที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเนื้อใบลานเขาจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับจะไม่ไม่แข็งนะครับเท่าที่เห็นมาของเก๊มันจะเนื้อมันดูคล้ายๆพลาสติกนะครับมันจะแข็งๆนะครับ มันจะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้ถ้าแบบนี้นะครับแท้ดูง่ายเลยนะ นี่ครับ แบบนี้ใครมีนะครับยินดีรับเช่านะครับหลักตั้งแต่หลักหมื่นกลางๆไปจนถึงหลักแสน ใครมีอย่างนี้ยินดีรับเช่านะครับส่งพระเครื่องมาทาง ไลน์ ไอ ดี แพ็กกี้ขีด พี เค ก็ได้ครับหรือทาง Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC ก็ได้ครับสุดท้ายนี้นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ Facebook ไลฟ์สดเพจแพ็คสาระพระเครื่อง FC ช่อง YouTube แพ็คสาระพระเครื่อง FC แล้วก็ TikTok แพ็คสาระพระเครื่อง FC นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ